สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ หากยูเครนถอนทหารออกจากดินแดนส่วนที่ยังควบคุมอยู่ในดอนบาส นี่คือคำประกาศล่าสุดจากเครมลินในวันนี้ครับ วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2025 เป็นคำพูดที่ ทั้งชัดเจนแล้วก็หนักแน่นมากเลยนะครับ เปิดฉากสัปดาห์สุดท้ายของปีด้วยแรงกดดันมหาศาลจริง
ใช่ค่ะ เป็นคำพูดที่กำหนดทิศทางอะไรหลาย ๆ อย่างเลย
ๆ ครับ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเจาะลึกกันในบทวิเคราะห์ชิ้นสำคัญจากสำนักข่าวรอยเตอร์สที่พยายามจะถอดรหัสสถานการณ์ที่กำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะเลย
อืม
เราจะมาคุยกันให้ลึกถึงเงื่อนไขที่มอสโกยื่นมา การเดินเกมการทูตระดับสูงระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับทรัมป์
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ความหมายที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังท่าทีเหล่านี้
ใช่ครับ ก่อนที่ทรัมป์จะบินไปพบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนที่ไมอามี่ด้วย
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่การสรุปข่าวนะคะ แต่คือการอาจจะเรียกว่าถอดรหัสสัญญาณต่างๆ ที่ถูกส่งออกมาผ่านรายงานชิ้นนี้
ครับ
เพราะว่าทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวทางการทูตเนี่ยมันมีนัยยะซ่อนอยู่เสมอ เราจะมาเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันเพื่อให้เห็นภาพใหญ่ว่าเกมนี้กำลังเดินไปทางไหน
และอะไรคือเดิมพันที่แท้จริง
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่เหมือนเป็นหัวใจของรายงานชิ้นนี้เลย ก็คือคำขาดจากโฆษกเครมลินโดมิทรีเพสคอฟ
ค่ะ
ที่บอกว่าสันติภาพจะเกิดได้ยูเครนต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ที่ยังคุมอยู่ได้ในดอนบาส ฟังดูเผินๆเหมือนจะตรงไปตรงมานะครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ซับซ้อนมากค่ะ เพราะว่ากุญแจสำคัญเลยนะ อยู่ที่การเลือกใช้คำว่าดอนบาสอย่างเจาะจง
อืม
แต่พอถูกนักข่าวซักต่อว่า แล้วข้อเรียกร้องนี้เนี่ย มันรวมถึงภูมิภาคซาโปริชชาแล้วก็เคอร์ซอนด้วยหรือเปล่า
ครับ
เพสคอฟกลับตัดบททันทีเลยค่ะ บอกว่าไม่ขอแสดงความเห็นในประเด็นนี้
อ้าว
ซึ่งนี่มันไม่ใช่การตอบแบบขอไปทีนะคะ
อืม
แต่มันคือการส่งสัญญาณที่คำนวณมาอย่างดีมากๆ
เดี๋ยวนะครับ การที่เขาพูดแบบคลุมเครือแบบนั้น มันไม่เสี่ยงเหรอครับ ที่จะถูกมองว่ามอสโกเองก็ยังไม่แน่ใจเป้าหมายสุดท้าย หรือว่าดูเหมือนลังเล
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า strategic ambiguity
ความคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ การระบุชื่อดอนบัสชัดๆ เนี่ย คือการปักธงเลย เป็นการกำหนดเพดานขั้นต่ำของการเจรจาว่า นี่คือสิ่งที่รัสเซียไม่ยอมถอยแน่นอน
อ๋อ
แต่การที่ไม่พูดถึงซาปอริชชากับเคอร์ซอน ก็คือการเปิดพื้นที่ต่อรองเอาไว้
ครับ
มันเหมือนเป็นการบอกกับเคียฟแล้วก็โลกตะวันตกทางอ้อมว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการพูดคุยนะ แต่เพดานสูงสุดน่ะยังเปิดกว้างอยู่ ขึ้นอยู่กับท่าทีของคุณ
โห เป็นการสร้างแรงกดดันที่แยบยลมาก
มากค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการบีบให้ยอมรับเงื่อนไขพื้นฐานไปก่อน แล้วค่อยมาว่ากันในรายละเอียดที่เหลือ
อือฮึ
ซึ่งในรายละเอียดที่ว่านี้ยูเครนอาจจะต้องเสียอะไรอีกมาก แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือเปสคอฟไม่ได้หยุดแค่นั้นด้วย
ใช่ค่ะ ยังมีต่อ
เขายังอ้างคำพูดของทรัมป์มาเสริมด้วยว่า ถ้าเคียฟไม่ยอมตกลง ก็อาจจะต้องเสียดินแดนเพิ่มอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้า การดึงชื่อทรัมป์เข้ามาในสมการนี้ มันมีความหมายว่ายังไงครับ
จุดนี้แหละค่ะ ที่มันยกระดับจากคำขู่ธรรมดา ไปเป็นสงครามจิตวิทยาเลย
อืม
การที่โฆษกรัฐบาลรัสเซียอ้างคำพูดของประธานาธิบดีสหรัฐมาขู่ยูเครน มันคือการส่งสารสองชั้นค่ะ
สองชั้น
ชั้นแรกคือ การบอกว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะ รีบตัดสินใจซะ
ครับ
ส่วนชั้นที่สองซึ่งสำคัญกว่า คือการพยายามสร้างภาพว่า นี่ไม่ใช่แค่ความต้องการของรัสเซียฝ่ายเดียว แต่เป็นมุมมองที่แม้แต่ผู้นำชาติมหาอำนาจอย่างทรัมป์ก็เห็นตรงกัน
โห เป็นการพยายามโดดเดี่ยวทางการทูตต่อยูเครนเลย
ถูกต้องค่ะ ทำให้เคียฟรู้สึกว่าแม้แต่พันธมิตรที่คาดหวังไว้ ก็อาจจะไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับตัวเอง100%
การที่เปสคอฟกล้าอ้างคำพูดของทรัมป์มาแบบนี้ มันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมาก ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปในรายงานได้พอดีเลย
ใช่ค่ะ มันเชื่อมกันพอดีเป๊ะ
ครับ นั่นก็คือเกมการทูตระดับสูงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ รายงานระบุว่าปูตินกับทรัมป์คุยโทรศัพท์กันไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์
ครับ
และมีแผนจะคุยกันอีกในเร็วๆนี้ด้วย สังเกตความถี่นะคะ
อืม
ในขณะเดียวกันพอเปสคอฟถูกถามว่า แล้วปูตินกับเซเลนสกีล่ะ มีแผนจะคุยกันโดยตรงบ้างไหมเขาตอบทันทีเลยว่า
ครับ
ไม่มี และเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในการหารือเลย
ภาพที่เห็นมันเลยชัดมากเลย ว่าตอนนี้เหมือนมีสามเหลี่ยมความสัมพันธ์อยู่ คือมอสโก วอชิงตัน เคียฟ
ใช่ค่ะ
แต่การสื่อสารสายตรงที่ดูจะแข็งแรงที่สุดในตอนนี้ คือมอสโก วอชิงตัน บทบาทของทรัมป์ในสถานการณ์นี้เลยดูจะโดดเด่นขึ้นมามาก
โดดเด่นมากค่ะ
มันทำให้เกิดคำถามเลยว่า เขากำลังเล่นบทบาทไหนกันแน่ เป็นคนกลางผู้สร้างสันติภาพ หรือเป็นนักเจรจาที่มองหาดีลที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง
นั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ และนี่คือสไตล์การทูตแบบทรัมป์ที่เราเคยเห็นมาตลอด คือการวางตัวเองเป็นศูนย์กลางของดีลใหญ่
The Big Deal Maker.
ใช่ค่ะ เขามองว่าความขัดแย้งที่ซับซ้อนสามารถแก้ไขได้ด้วยการเจรจาต่อรองแบบตัวต่อตัว ซึ่งในมุมของเขาการเป็นผู้ปิดฉากสงครามในยูเครนได้เนี่ยจะเป็นมรดกทางการทูตที่ยิ่งใหญ่มาก
แต่มันก็มีความเสี่ยงสูงมากสำหรับยูเครนใช่ไหมครับ
สูงมากค่ะ
เพราะการเจรจาอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์สูงสุดของเคียฟ แต่อาจจะขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์อยากให้ดีลนี้ออกมาหน้าตาแบบไหนมากกว่า
ความเสี่ยงมหาศาลเลยค่ะ เพราะเมื่อคุณเจรจาผ่านตัวกลาง อำนาจการต่อรองของคุณจะลดลง ชะตากรรมของยูเครนอาจจะถูกตัดสินบนโต๊ะเจรจาระหว่างปูตินกับทรัมป์
ครับ ซึ่งแต่ละฝ่ายก็มีเป้าหมายของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ ปูตินต้องการการยอมรับในสิ่งที่รัสเซียยึดครองไป และต้องการให้สหรัฐรับรองสถานะใหม่นี้ ส่วนทรัมป์ก็ต้องการชัยชนะทางการทูตที่จับต้องได้
อื
สถานการณ์แบบนี้ทำให้เซเลนสกี้ตกอยู่ในที่นั่งลำบากมากในการเดินทางไปไมอามี่
เพื่อย้ำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองผู้นำนี้ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น รายงานของรอยเตอร์สยังแนภาพการพบกันของปูตินและทรัมป์ที่อลาสก้าเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าช่องทางการสื่อสารนี้มันถูกบำรุงรักษาแล้วก็ใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องเลยค่ะ ภาพนั้นเป็นเหมือนเครื่องเตือนความจำว่า นี่ไม่ใช่การพูดคุยแบบฉาบฉวย แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีประวัติศาสตร์
ครับ การที่พวกเขากลับมาใช้ช่องทางนี้อย่างเข้มข้นในช่วงเวลาสำคัญ มันยิ่งตอกย้ำว่าจุดเปลี่ยนของวิกฤตครั้งนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่สนามรบ แต่อยู่ที่การพูดคุยระหว่างสองคนนี้เนี่ยแหละครับ
เอาละครับ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าเกมการทูตระดับสูงมันซับซ้อนขนาดไหน ทีนี้ลองกลับมาสู่ความเป็นจริงในพื้นที่กันบ้างดีกว่า
ได้ครับ
ว่าสถานการณ์ที่พวกเขากำลังเจรจาต่อรองกันอยู่นั้น มันมีหน้าตาเป็นยังไง รายงานของรอยเตอร์สให้ตัวเลขที่น่าสนใจมาก โดยอ้างอิงจากการประเมินของฝ่ายรัสเซียเอง
ค่ะ ตัวเลขเหล่านี้สำคัญมาก เพราะมันคือไพ่ในมือของรัสเซียนั่นเอง
รายงานระบุว่าตอนนี้ รัสเซียควบคุมพื้นที่อยู่ประมาณ 1 ใน 5 ของยูเครนทั้งหมด ซึ่งถ้าเราลงรายละเอียดจะพบว่ามันไม่ใช่แค่พื้นที่ขนาดใหญ่ แต่เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง
ผมจะลองไล่เรียงดูนะครับ นอกจากไครเมียที่ผนวกไปตั้งแต่ปี 2014 แล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีประมาณ 90%ของภูมิภาคดอนบาส
ค่ะ เกือบทั้งหมด
75%ของภูมิภาคซาโปริชา แล้วก็เคอร์ซอน แล้วก็ยังมีพื้นที่บางส่วนในคาคิฟ ซูมี มิโคลาอิฟ แล้วก็ดนีโปรปริทอสอีกด้วย
อือฮึ
แค่ฟังตัวเลขก็รู้สึกหนักอึ้งแทนฝั่งยูเครนแล้วครับ
ใช่ค่ะ และมันไม่ใช่แค่เรื่องขนาดของพื้นที่ แต่คือคุณภาพของพื้นที่นั้นด้วย
ครับ
การควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของซาปอริชากับเคอร์ซอนได้ มันหมายถึงการรักษาสะพานบก หรือ Land Bridge ที่เชื่อมระหว่างรัสเซียแผ่นดินใหญ่กับไครเมียไว้ได้สำเร็จ
อ๋อ ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญมาตั้งแต่ต้น
ใช่เลยค่ะ และยังเป็นการตัดยูเครนออกจากการเข้าถึงทะเลอาซอฟโดยสิ้นเชิงด้วย
แล้วประเด็นเรื่องการควบคุมพื้นที่นี้ มันก็พาเราไปสู่ความแตกต่างทางกฎหมายที่สำคัญมาก ที่ในรายงานเรียกว่าการควบคุมโดยพฤตินัยหรือ de facto
ค่ะ กับการอ้างสิทธิ์ตามกฎหมายหรือ de jure
ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามันสำคัญยังไง
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ การควบคุมโดยพฤตินัยก็คือสิ่งที่ตัวเลขเมื่อสักครู่บอกเรา คือรัสเซียมีกองกำลังทหารแล้วก็อำนาจปกครองอยู่ในพื้นที่นั้นจริง
ครับ คือคุมได้จริง
แต่การอ้างสิทธิตามกฎหมาย คือการประกาศว่าพื้นที่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนรัสเซียอย่างถูกต้อง ซึ่งรัสเซียได้ทำไปแล้วกับดอนบาส ซาโปริเชีย และแคลซอน
แต่ประชาคมโลกส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับค่ะ สิ่งที่รัสเซียต้องการบนโต๊ะเจรจาตอนนี้ คือการเปลี่ยนสถานะ de facto ให้กลายเป็น de jure ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล
อืม
หรืออย่างน้อยที่สุดก็จากยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริกา ซึ่งนี่คือจุดยืนที่ยูเครนยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง เพราะมันเท่ากับการยอมรับว่าดินแดนของตนถูกฉีกออกไปอย่างถาวร
เปสคอฟปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับสองเรื่อง คือแนวคิดเรื่องเขตเศรษฐกิจเสรีในดอนบาส แล้วก็อนาคตของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริชา
อืม
การนิ่งเงียบแบบนี้เราควรอ่านสัญญาณยังไงครับ
การนิ่งเงียบทางการทูตมักจะดังกว่าคำพูดค่ะ ในกรณีนี้มันอาจจะตีความได้สองทาง
ครับ
ทางแรกคือ ประเด็นเหล่านี้เป็นไพ่ตายที่รัสเซียเก็บไว้ต่อรองในรอบลึกๆ อาจจะเป็นข้อเสนอพิเศษที่หยิบยื่นให้เพื่อแลกกับการยอมรับในเรื่องดินแดน
อืม
แต่ทางที่สองซึ่งน่ากลัวกว่า คือประเด็นเหล่านี้ไม่อยู่ในข่ายการเจรจา
ไม่อยู่ในข่าย
โดยเฉพาะเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริชาค่ะ
ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปด้วย การที่รัสเซียควบคุมสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ขนาดนี้ไว้ได้ มันมีความหมายมหาศาลเลยนะครับ
มหาศาลเลยค่ะ มันคือคอหอยทางพลังงานของยูเครน และเป็นเครื่องมือสร้างแรงกดดันต่อยุโรปทั้งหมด การควบคุมโรงไฟฟ้าแห่งนี้ไว้ได้ ไม่เพียงแต่ทำให้รัสเซียมีอำนาจในการควบคุมการจ่ายไฟฟ้า แต่ยังเป็นเหมือนการกุมชะตากรรมความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ของทั้งภูมิภาคเอาไว้ในมือ
โห
การที่เครมลินไม่ยอมพูดถึงอนาคตของมันก็เหมือนการส่งสัญญาณว่า นี่คือความจริงใหม่ที่คุณต้องยอมรับ และเราจะไม่เจรจาเรื่องนี้
มันคือการถือไพ่ที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ
พอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นภาพใหญ่แล้ว มันน่ากังวลจริงๆนะครับ เรามีคำขาดที่แข็งกร้าว มีเกมการทูตที่ยูเครนดูเหมือนจะไม่ได้เป็นผู้เล่นหลัก และมีความเป็นจริงในพื้นที่ที่รัสเซียกุมความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ไว้เกือบทั้งหมด
ค่ะ งั้นเรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ไทยสรุปเป็น 3 ประเด็นหลักๆ นะครับ ก็คือ 1. เราเห็นเงื่อนไขเริ่มต้นที่แข็งกร้าวจากมอสโก ที่ผูกสันติภาพไว้กับการถอนทหารของยูเครน
ค่ะ
เป็นการกำหนดบรรทัดฐานของการเจรจา
ใช่ค่ะ ในแบบที่รัสเซียต้องการ 2. เราเห็นกลไกการเจรจาที่มีทรัมป์เป็นศูนย์กลาง ซึ่งมันเต็มไปด้วยโอกาสและความเสี่ยงสำหรับทุกฝ่ายโดยเฉพาะยูเครน
และ 3.
และ 3. เราเห็นความเป็นจริงเชิงยุทธศาสตร์ในพื้นที่ ซึ่งเป็นแต้มต่อสำคัญที่รัสเซียถือไว้บนโต๊ะเจรจา
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ
และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญของสถานการณ์หลังจากนี้ค่ะ
ครับ
รายงานฉบับนี้เน้นไปที่ท่าทีของเครมลินและบทบาทของทรัมป์แต่คำถามที่แท้จริงคือ แล้วยูเครนมีไพ่ใบไหนเหลืออยู่ในมือบ้าง
นั่นสิครับ
การเดินทางไปไมอามี่ของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ครั้งนี้มันมีความหมายอย่างไรเขาจะไปเพื่อเจรจาต่อรองเงื่อนไขที่มอสโกและวอชิงตันร่างเอาไว้แล้วให้เสียหายน้อยที่สุด
ครับ
หรือว่าเขากำลังจะไปเพื่อเล่นเกมที่แตกต่างออกไป
พยายามโน้มน้าวทรัมป์
ใช่ค่ะ พยายามโน้มน้าวให้ทรัมป์เห็นว่าดีลที่ดีกว่าไม่ใช่การยอมรับเงื่อนไขของปูติน แต่คือการสนับสนุนยูเครนที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระ
ครับ
ชะตากรรมของยูเครนและเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค อาจจะขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามนี้ ซึ่งเราต้องจับตาดูเป็นอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ